นายไชย์พลวิภาหรือลุงพลและนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร หลังจากที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีร่วมกันทำไม้หวงห้าม อันยังไม่ได้แปรรูปในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูพานอำเภอดงหลวง ซึ่งทั้งสองคนบอกว่าไม่มีความกังวลค่ะ แม้ว่าจะถูกแจ้งความดำเนินคดีในหลายข้อหาก็ตาม ขณะที่นายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความบอกว่าเบื้องต้นทั้งสองคนเข้ารับทราบข้อกล่าวหา คดีตัดไม้และแจ้งความเท็จ ซึ่งให้การภาคเศษทั้งสองคดี และเตรียมนำพยานหลักฐานมอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่ม สำหรับคดีรุกป่าสงวนแห่งชาติ นายพรพิรมอุระแสง ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารได้เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษทั้งสองคน และกลุ่มยูทูบเบอร์กว่า สิบ คนที่ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่ทำการปรับพื้นที่ และตัดต้นไม้เพื่อก่อสร้างลานพญานาค ก่อนพนักงานสอบสวนจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำ สำหรับผู้ถูกกล่าวหาคดีร่วมกันทำไม้หวงห้ามอันยังไม่ได้แปรรูปในป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานจังหวัดมุกดาหารมีทั้งหมด สิบสอง คนค่ะ